รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมกันที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีกันนะครับ หลังจากที่เขื่อนเจ้าพระยา จังหวัดชัยนาทได้มีการระบายน้ำลงสู่ท้ายเขื่อนเป็นจำนวนมากเพื่อพร่องน้ำรับกับพายุนะครับ ซึ่งในขณะนี้ในพื้นที่ของ บางโฉมศรีหรือที่ชาวบ้านเรียกกันแถววัดโฉมศรีนะครับ ตอนนี้ได้มีการเลี้ยงดูแลเด็กอยู่ 80 คน ซึ่งทางคณะของสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดสิงห์บุรีพร้อมผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือน้ำท่วม หลังจากที่ท่านผู้ว่าคนใหม่ได้ลงพื้นที่รับตำแหน่งก็ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ทันทีเลยนะครับ วันนี้มีผู้ใจบุญและสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดสิงห์บุรีนำเรือพร้อมข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มไปส่งมอบให้กับวัดโฉมศรีตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีที่กำลังประสบอุทกภัย
น้ำท่วมเยอะไหมครับ อ๋อเหรอ
โดยมีพระครูปลัดสุรพลประภาโสผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโฉมศรีเป็นผู้รับมอบสำหรับวัดโฉมศรีมีเด็กอาศัยอยู่จำนวน 80 คน โดยพระภิกษุสงฆ์ประกอบอาหารให้กับเด็กๆรับประทานนอกจากนี้ยังพบภาพประทับใจกับสื่อมวลชนในการลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วยนะครับ เป็นภาพที่น้องๆนักเรียนพายเรือเข้าไปดูแลผู้ป่วยติดเตียง คือคุณยายสังวรกาญจนวิจิตรอายุ 86 ปี ซึ่งเด็กๆจะพายเรือไปดูแลโดยจะเอาข้าวไปให้3มื้ออาบน้ำให้คุณยาย
เป็นการดอลลี่ครับ
ซึ่งมีญาติของคุณยายคอยดูแลอยู่ด้วย แต่น้องๆก็มีจิตอาสาที่เอื้อเฟื้อมาช่วยแบ่งเบาภาระ ส่วนลูกของคุณยายทำงานอยู่ต่างจังหวัด จากนั้นผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่ตำบลพระงามอำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีคนใหม่ ซึ่งวันนี้เป็นการทำงานวันแรก ก็ได้ลงพื้นที่ทำงานทันทีพร้อมกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองคน และคณะได้มอบข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มให้กับผู้ประสบอุทกภัย และได้เดินทางไปยังจุดที่ดินสไลด์ ซึ่งมีความเสี่ยงที่อาจจะทำให้แม่น้ำเจ้าพระยาไหลทะลักเข้าท่วมในหมู่บ้านอีกด้วย จึงประสานให้ เจ้าหน้าที่และมีแนวทางคิดแก่การกับชลประทานและนายกอบต.พระงาม เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา ซึ่งนี่คือบรรยากาศน้ำท่วมและผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดสิงห์บุรี ในพื้นที่ของอำเภอพรหมบุรีและอำเภออินบุรีนะครับ ซึ่งสถานการณ์น้ำก็ยังคงมีน้ำที่ท่วมสูงนะครับ เนื่องจากชุมชนเหล่านี้คืออยู่นอกคันนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่รุ่ม และเมื่อมีการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยามาก็จะทำให้มีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นและท่วม
ดีครับ
แต่ก็ชาวบ้านเองก็ยังใช้เรือในการออกสัญจรไปมานะครับ ซึ่งวันนี้ทางผู้ใจบุญรวมถึงคณะของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีท่านใหม่ พร้อมด้วยคณะของสื่อมวลชนจังหวัดสิงห์บุรีก็ได้ลงพื้นที่ นำข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้กับผู้ประสบอุทกภัย และก็ตามวัดต่างๆ ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือในยามยากของผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยนะครับ